สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็จะมีข่าวดีและข่าวด่วนมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจะเป็นงานใหญ่มากเลยทีเดียว ในมหกรรมคอนเสิร์ตคิดถึงพ่อครบรอบ สี่ ปีของพ่อศรเพชรศรสุพรรณโดยงานนี้นะครับ ซึ่งเป็นงานใหญ่มาก โดยล่าสุดนะครับ พ่อแขกศรสุพรรณโชว์ได้มาอัปเดตสำหรับศิลปินที่จะเดินทางไปร่วมในงานนี้ โดยจะมีศิลปินดังระดับแนวหน้าของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นคุณแจ็คธนพล จ่อยไมค์ทองคำ บอลเชิญยิ้ม ตรีชัยณรงค์ เสเบน การทัศนะ นันอนันต์ ไรอันการบัณฑิต โบซุปเปอร์วาเลนไทน์ ต้นข้าวสุปรียา และศิลปินอีกมากมาย ภายในงานนี้นะครับ โดยในงานนี้จะจัดตั้งแต่วันที่ หก เจ็ด แปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ณ สนามโรงเรียนวัดกลางบ้านดอน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี งานนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับ และชมฟรีตลอดงาน เอฟ ซี แฟนคลับศิลปินท่านใดอยู่ ก็อย่าพลาดนะครับ ตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ และสำหรับศิลปินจะมาวันไหนนั้น จะต้องรอการอัปเดตอีกทีจากพ่อแขกศรสุพรรณโชว์ ต่อมานะครับ และวันนี้ไม่ต้องรอนานสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับ ขอเพลงลูกทุ่งของน้องต้นข้าวสุปรียา ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ น้องต้นข้าวและทีมงานก็จะมี สอง คิวงาน สอง เวลานะครับ ในเวลา สิบเก้า นาฬิกา ในงานประจำปี ไหว้พระปิดทอง วัดโพธิ์ศรีเจริญ ตำบลบ้านกลาง อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี และไปต่อในงานที่สอง ในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา ในงานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ ปิดทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วัดสะพานสูง ตำบลคลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี และนี่ก็คือการแจ้งข่าวดีสำหรับในวันนี้นะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่สดตรงฉับไวทุกวัน ก็สามารถติดตามได้ใน NSP หนึ่งเก้าแปด ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ